มันเป็นไงบ้างอ่ะเมื่อคืนอ่ะ
พี่จะเอา
เจอันอยู่เปล่าเมื่อคืน
ตั้งแต่ตอนไหนอะพี่
ไม่อยู่
อันถ้าผมมีคนมาซื้อเพนเจอันรับหน้าหน่อยนะย่านยืนไว้ตรงนี้ก็ได้โอเค
ได้ค่ะได้
อ่าขอตอนแรกที่เขามาคุยอ่ะตอนแรกอ่ะเริ่มมาจากที่เสียไม่ได้มาคุยกับเซอร์ก่อน แล้วทีนี้ก็
ซื้อเพลงหน่อยครับ
แล้วทีนี้ก็เริ่มมีเหมือนแบบว่าการแซะการบัฟการแซะกันทางสภาก็เลยเตือนแล้วก็มีการปรับไปพี่ปรับทางเซอร์จากตอนแรกแจ็คก็พูดว่า
เอา 100ค่ะ ขอบคุณครับ
ถ้าหากจะไม่ปรับวงไมค์หรือถ้ายังมีแซะหรืออะไรเงี้ย ก็จะปรับจาก1M ก็จะเป็นตามขั้นบันไดแบบว่า 1M 2M หรือนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอันนี้ก็เริ่มมีการปรับ
อือหือ
ทีนี้ก็ปรับ 1M แล้วเขาก็เงียบไปแป๊บนึงแล้วทีนี้มันก็ยังมีคำพูดยังมีนู่นมีนี่อะไรเงี้ย แล้วทีนี้พอปรับไปอีกอะไรเงี้ย ก็จะมีของทางเซอร์ที่อุ้มเอ้ยเซอร์กับไดมอนด์เฮดเขาก็มาปุ๊บ แล้วก็เซอร์ก็มีการ emo ไดมอนด์เฮด อยู่บนสภาเลยพี่ เออ แล้วทีเนี้ยทางสภาก็เลยปรับทางเซอร์กับไดมอนด์เฮดแต่ว่าก่อนที่จะปรับอ่ะเขาก็ยังมีการเถียงกันหน้าสภาไม่หยุด
ที่แสบตาเลย
ห้ามแล้วก็ไม่ฟังห้ามแล้วก็ยังมีการเถียงสภาอีก ถูกต้องไหมอันนี้พี่ท็อปเล่าต่อได้เลย
เล่าเลยแจ๊เล่าเลยแล้วเรียบเรียงคำพูดได้ดี
อ่า
ฮัลโหล
กว่าพี่
แล้ว
ครับ
แล้วทีนี้ก็เลย
ครับผม
พอดีแบบว่าหมอ
เหมือนแบบแทง
รับเคสมันเหลือสองที่เหลือมันเป็นหมอไป story ที่ยังไม่จบอะพี่สาม
แล้วทีนี้ก็ เลยมีการยิงแล้วก็มีการแทงแล้วทีนี้ก็มีการปรับไป
ครับ
คนแล้ว
อ่
ครับ
ทีนี้มัน
ปรับทาง Diamond Head
รับเคส ไม่ทันแล้วก็
เท่าไหร่นะพี่ท็อปอันนี้ต้องบอกตัวเลขไหมหรือไม่ต้องบอกเล่าต่อได้เลย
มันมีคู่ห้าทุ่มอีกใช่ไหมคู่หนึ่งพี่
อ่าใช่คู่หนึ่งห้าทุ่มห้าทุ่ม
งั้นเล่าต่อได้เลยนะพี่
อืม
แล้วทีนี้ก็ยืน่ฟังกันต่อ Diamond Head ก็มายืนฟังต่อแล้วก็จะมีผู้ชมคนอื่นๆอีกใช่ไหมแล้วทีนี้พอคุยเรื่อง
พี มาตามใน วอลได้ไหมพอดีว่า รับเคสกันแค่สอง
คุยไปคุยมาจากตอนแรกที่ เสียไม่ได้เขามาคุยแค่เรื่องคำพูดของทางเซอร์ไปไปมาๆมันก็จะมีเรื่องของ Diamond Head อีกที่ว่าที่เซอร์บอกว่าเหมือนเป็นเชิงพันธมิตรกัน กับทางสันกับทางเสียไม่ได้ และทีนี้ ก็เลยเรื่องก็เลยยุ่งเหยิงขึ้นเหมือนแบบว่าก็เลยมีการเถียงกันไปเถียงกันมา อะไรประมาณเนี้ยพี่
เรื่องของเรื่องกันที่มีปัญหาการเหมือนตรงนั้นนะทางเซอร์เขารู้สึกว่าเขาโดนลุมหนึ่งก็คือ ที่ SMD มาก่อนตั้งแต่แรกนะ SMD เล่าว่าตรงเนี้ย SMD อ่ะคนชื่อโอโซนอ่ะเดินเข้าไปถามคนในเซอร์ที่ไม่ได้แต่งชุดแก๊งแต่งชุดเรืองแสงชุดเอเลี่ยนสีเขียวว่าตรงเนี้ยอยู่ในเซอร์ไหม
อืม
เออถ้าเหมือนเขาตอบว่าไม่ใช่แล้วอะไรประมาณเนี้ยทางโอโซนก็เลยว่าเอ้ยนั้นผมขอดูบัตรหน่อย แล้วก็ทางเซอร์ก็บอกว่าไม่ใช่ก็แย่แล้วอ่ะตรงเนี้ยที่เสียไม่ได้เขาขึ้นมาแต่ด้วยเรื่องที่ตั้งแต่แรกที่ขึ้นมานะเหมือนโอโซนอ่ะเหมือนเดินเข้าไปคุยกับทางเซอร์เรื่องประเด็นของชูนิ้วกลาง ที่สภาเคลียร์ปรับไปแล้ว ใน story นะครับที่เรื่องที่เกิดขึ้นอ่ะ ในส่วนตรงเนี้ยที่ประเด็นที่ทางเสียไม่ได้ครับ
ใครชูนิ้วกลางอ่ะ
เป็นทาง
ไอ้หลุยไงพี่ของหลุยไง
เอ้ยอันเรื่องนี้ปรับไปแล้วเหรอ
แต่
ปรับไปแล้วไม่
ยังเหมือน
ยังไม่ได้ปรับยัง
คือคุย
ยังไม่ได้ปรับแต่ว่า
ไม่ได้ปรับ
ไปแล้ว
จบแล้ว
คุยไปแล้วว่าตรงนี้ต้องปรับ
จบไปแล้วแต่ว่าแค่รอหลุยมารับค่าปรับเฉย
แล้วคุยก็คุยตรงเนี้ยว่าจะต้องปรับแต่ตรงเนี้ยก็เหมือนประเด็นเนี้ยไปคุยแต่ตรงนั้นนะเซอร์ก็บอกว่าตรงนั้นน่ะเขาก็มีคุยกับ Diamond Head ด้วย อีกกลุ่มหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยซึ่งณตรงนั้นน่ะ ทาง Diamond Head แจ้งว่าตรงนั้นน่ะเขาก็คุยกับเซอร์อยู่อีกกลุ่มหนึ่งซึ่งคนที่คุยกับเสียไม่ได้ก็อีกกลุ่มหนึ่งซึ่งตรงนั้นน่ะของ Diamond Head คือเขาเหมือนเขาโดนตีอยู่ เขาโดนตีโดนหาเรื่องอยู่อะไรประมาณนั้นส่วนที่ทางเซอร์เขาบอกว่าตรงเนี้ยเขาแบบเหมือนโดนพันธมิตรหนึ่งคือเหมือน SMD แทงคนในเซอร์ตายและเหมือนทาง Diamond Head มาบัฟ ในเรื่องที่ตรงเนี้ยที่เซอร์ขึ้นมาว่าพันธมิตรไหมพันธมิตรไหมอะไรประมาณเนี้ยทำได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยเป็นคำถามจากเขาว่าเอ้ยตรงเนี้ยมันทำได้หรือเปล่า
ตั้มมาแล้วนะครับพี่
โอเคตั้มเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
โอเคตั้มรอก่อนรอก่อน
สุดท้ายมันก็เป็นเรื่องของการ ไม่ได้เคลียร์เรื่องพี่สุดท้ายมันเป็นการเถียงกันไปเถียงกันมาด้วยว่าเอ้ย ด้วยเรื่องตรงเนี้ยพี่ประเด็นว่าไอ้พันธมิตรไหมอะไรประมาณเนี้ยก็เถียงกันไปกันมาทั้งคู่
ที่
แต่
แล้วไอ้โค้กไปไหนอ่ะ
อ่ะโค้ชไปไหนวะ
ไม่รู้
ครบ
โค้ก โค้กเอ้ยเดี๋ยวค่อยไป
นั่นแหละแล้วทีเนี้ยพอเหมือนแบบข้างหน้ามันก็เกิดการแบบ คู่
เดี๋ยวค่อยไปสิไอ้โค้กอะโถ
อ๋อ ก็บอกให้ไปเลย
ไม่เป็นไรพี่มันก็อยู่ด้วยกันหมายถึงไอ้นี่ไงสามคน
สภาครับ
เดินแป๊บนึงสักครู่เดียว
ซื้อเพลงได้ไหมครับ
แล้วทีเนี้ย เซอร์เขาก็เหมือนแบบว่าไม่โอเคกับตรงสภาที่ว่าทำไมปรับแต่เขาทำไมไม่ปรับ ฝั่งฝั่ง ฝั่งนู้นฝั่งนี้บ้างเพราะว่าเขาก็มีคำพูดเขาก็มีโน่นมีนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆอ่ะสภาก็ปรับหมดนั่นแหละตอนนั้นที่ไดมอนด์เฮดพูดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยทางสภาก็ปรับเหมือนกันแต่ว่าทางเซอร์เขาจะมีคำพูดที่ว่า วงไมค์ผมก็ normal แล้วถ้า อยากสภายังได้ยินอีกเหรอสภาก็ขยับออกไปสิแต่จริงๆอ่ะพี่คือที่สภาเตือนอ่ะเพราะว่าไม่อยากให้เขาอ่ะมีคำพูดแล้วทีเนี้ยอีกฝั่งหนึ่งจะคิดว่าเป็นการบัฟเป็นการแซะแล้วก็ทีนี้ก็ต้องปรับกันต่ออะไรประมาณเนี้ยพี่ ที่แจ๊คก็เลยเตือนไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้ของน้องอ่ะที่น้องกูดโดนก็คือเหมือนแบบว่า มีการบูทไมค์ใส่มีการอะไรใส่แต่ว่าน้องเขาก็ไม่ได้ปรับไปอะไรเงี้ยแล้วก็มีมาถามว่าแล้วอุ้มผมทำไมอุ้มผมทำไมอะไรประมาณเนี้ยพี่
แล้วไอ้กูดเป็นไงบ้างอ่ะมัน
ไม่เป็นไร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 
งอมเปล่า น้องมันเข้าใจเกมอยู่ใช่ไหมหรือว่า
เข้าใจเข้าใจน้องเข้าใจน้องเป็นหน่วยงานมาพี่น้องเข้าใจอยู่
เข้าใจ คือประเด็นหลักๆอ่ะเขาคุยกันเองอะแต่ในเรื่องคำพูดอ่ะมันสื่อเป็นแซะผมก็เลยพยายามที่จะเอ้ยนั้นรบกวนปรับลงมา
คือต้องบอกงี้คือตั้งแต่ผมคุยจบเซอร์มาอันนี้จากที่ผมเคยได้คุยนะ
เออ
คือเซอร์ส่วนใหญ่เขาจะมีแบบน้องๆในแก๊งอ่ะจะชอบพูดในวอแต่ชอบพูดในแบบไม่ปรับวงไมค์ แล้วก็แบบชอบพูดถึงอีกฝั่ง
ใช่
บ่อยบ่อยมากอันนี้พูดตรงๆว่าบ่อยมากคุยจบตอนกับ Diamond Head ก็มีก็ต้องมีการเตือนตลอดอะทุกครั้งต้องมีการเตือนตลอด
อ๋อพี่แล้วก็มันจะมีเรื่องประเด็นที่คุยหน้าสภานะที่ผมจับใจความได้ก็คือที่ Diamond Head ไปคุยกับเซอร์หรือเซอร์ไปคุยกับ Diamond Head อ่ะมันประเด็นเรื่องที่หน้าสภาพี่เรื่องของการ นัดเล่นหรือชวนกันเล่นแต่ณตรงนั้นก็คือเหมือนคุยเล่นไม่ได้หนึ่งก็คือ story เต็มเพราะว่าแล้ว เหมือนเซอร์ต้องมีคุยกับเสียไม่ได้ต่อพี่อ้วนก็เลยตัดว่าตรงนั้นน่ะเล่นไม่ได้ก็คือเซอร์ต้องไปเคลียร์กับเสียไม่ได้ก่อน
อ่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่โทรกลับอีกที
ใช่ไหม
แล้วตรงนี้ใครโดนผักกูดโดนผักกูดมันโอเคมันรู้แหละมันเคยเป็นหน่วยงานมาก่อน
เดี๋ยวมีคนเคลียร์
มันเข้าใจได้อยู่พี่
ไม่งอมไม่ร้องอ่ะไม่ให้ร้องไห้แล้วเหรอป่านเนี้ยมันทำอะไรอยู่มันลากูว่าลาไปแล้วมั้ง
ไม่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 
ไม่
ไม่เขาตั้งใจทำงานอยู่2.0พี่
อุตส่าห์เข้ามาช่วยเนาะไอ้เหี้ยมาเจออะไรก็ไม่รู้ก็ต้องบอกเขาว่านี่มันมีที่นี่มันมีแต่เสือสิงห์กระทิงแรดทั้งนั้นไอ้เหี้ย
โอ้ น้องเข้าใจตรงนี้คุยกับน้องแล้วน้องเข้าใจแต่
เออบอกบอกมันว่าที่นี่มันเถื่อน
น้องเข้าใจอยู่
เนี่ยหลักๆก็คือนั่นแหละครับเถียงกันมาแต่ก็มีนั่นแหละครับพี่ พอเหมือน ด้านหน้าก็เหมือนเถียงกันไปไม่เลิกพี่ท็อปก็เลยยิงยิงก่อนเพื่อละให้ตรงนี้เงียบกันแต่ก็ยังไม่เงียบสภาก็
ไอ้ท็อปก็โดนต่อ
อ่ะแล้วก็แบบ
ไอ้มุมไอ้ท็อปอะเป็นไงบ้างอันเนี้ยเป็นสภาพจิตใจ
พอพี่ท็อปพยายาม
ก็ไม่มีไรพี่แล้วปกติ
ออกไหม ออกยัง
อย่
ปกติ
ไม่ออกยังไม่พบจิตแพทย์นะ
า
อ่าเนี่ยพี่ท็อปเขาก็เลยแบบเออคุยเพื่อจะหาทางออกว่าเออเรื่องนี้จะจบยังไงแล้วก็เหมือนหน้าตรงนั้นเหมือน
ไม่ไม่ไม่ครับ
กำลังปรึกษาพี่อ้วนอยู่อะไรนี่เนี่ยเขาก็เถียงกันไปเถียงกันมาก็ไม่เลิกกันนะครับพี่แล้วสุดท้ายอ่ะพี่ท็อปก็เลยคุยว่าตรงเนี้ยอยากให้เป็นพี่ต้ากับพี่อ้วนมาเคลียร์แล้วตรงเนี้ยให้แยกย้ายกันก่อนไม่ปะทะกันต่อ แล้วก็เหมือนเซอร์เขาก็เลยว่าอ่ะนั้นผมไปเลยนะครับอะไรมันค่อยคุยเพราะว่าตรงเนี้ยเขาก็อยาก ให้เคลียร์ไปเลยถ้าเคลียร์ไม่ได้ต้องรอพี่ก็คือเขาก็ยังไม่อยากจะคุย พอเสร็จจากตรงนั้นปุ๊บเขาก็แยกไปที่โรงรถไอ้โรงรถตรงที่ตรงนั้นน่ะแล้วเหมือนผมไม่รู้ว่ายังไงนะเหมือนไดมอนด์เฮดเขาก็ไปมีปากเสียงกันตรงนั้นต่อกับเซอร์
เราอยากให้เขาฟังน้องเราด้วย
แต่หน้าสภาก็คือตรงนั้นน่ะคุยกับเสียไม่ได้อยู่เหมือนคุยเรื่องประเด็นนี้แหละว่าจะเคลียร์ยังไงจะจบปัญหายังไง
น้องเราก็โดนหนักนะ เออ
แต่พอหน้าสภาก็เลยมองว่าเอ้ยตรงนั้น
แล้วตัวมึงอ่ะแล้วมึงก็โดนเหมือนกันเนี่ยเป็นไงอ่ะหนักไหม
โดนหมดเลยพี่สภาที่อยู่ตรงนั้นโดนหมดเลย
คือ โดนกันหมดพี่แต่ผมอ่ะ
โดนหมดโดนหมด
ผมไม่ได้อะไรพี่ผมตัวผมเองอ่ะผมก็โดนมาเยอะพี่ก็
ถ้า
สภาจิตใจแข็งแกร่ง
เข้าใจไหม
ถ้าได้ถ้าตรงที่ได้ยินนะพี่ก็คือเหมือนกับแก๊ปพูดไปเตือนให้แยกย้ายแล้วคราวเนี้ยเหมือนกับ
รู้สึกไม่ดีเลยนะพอน้องบอกว่าโดนมาเยอะที่เราไม่ได้รู้สึกดีขึ้นแล้วรู้สึกว่าแบบ
เหมือนเขา เขาน่าจะพูดขึ้นมาว่า อะไรวะคุยอะไรอ่ะแล้วคุยอะไรอ่ะเหมือนก็แก๊ปพูดจบใช่ไหมให้แยกย้ายอ่ะ
ยังไง
เออเสร็จแล้วพูดขึ้นมาแล้วคุยอะไรอ่ะผมก็อืม ก็ยิงคนที่พูดเลย
แล้วทีนี้ต่อจากเหตุการณ์ตรงนั้นน้องที่มาช่วยจาก2.0อีกคนหนึ่งเอ็กเซียน้องเอ็กเซียเขาก็ โดนทางเซอร์ต่อยไปหมัดนึง พอห้ามแล้วก็โดนต่อยไปหมัดนึงแต่น้องก็ไม่เป็นไรนะน้องก็ไม่ได้งอมน้องไม่ได้อะไรน้องก็เข้าใจ แล้วทีนี้ช่วงจังหวะตรงนั้นน่ะ หน้าสภาตรงที่เบิกรถตรงนั้นนะพี่มันก็เริ่มชุลมุนเหมือนแบบห้ามไม่ฟังแล้วทีนี้ก็ไหลต่อไปตรง
ไม่นะพี่เช็คแล้วมันก็มีแค่แก๊งที่ใช้ได้นะไม่
หน้าโล
ข้างหน้าโน้น
เคยมีว่าครอบครัวใช้ได้นะส่วนใหญ่
หน้าห้องน้ำหน้าห้องน้ำหน้าห้องน้ำหน้าตรงที่พาว
ใช่
แล้วทีเนี้ยเหมือนแบบ พี่ท็อปก็จะยิงแต่ทีเนี้ยเหมือนกระสุ
มีแค่แก๊ง ถ้าครอบครัวไม่มีนะว่าใช้ได้
นเขาหมด แล้วทีนี้
มันก็เป็นนะตั้งนานแล้วไม่ได้แก้นะพี่ไปดูมาแล้ว
สภาก็พยายามใช้ปืนลูกซอง แล้วก็หรือว่าอีกสภาส่วนหนึ่งก็จะเป็น ใช้มีด
มีดนะ ระงับเหตุ
แล้วก็สภาอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นการล็อกมือเพื่อที่จะอุ้มเข้าไปขังเพื่อจับแยกพี่
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ลอง
แต่ทีเนี้ยเหมือนแบบมันทำ อย่างแต่จะฆ่าคุณเฉินใช่ไหมแต่ว่าทีเนี้ย
พี่ลองถามพี่อ้วนให้เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวรอคุยก่อน
เหมือนตัวเขาบาร์กอะไรเงี้ย
ครับครับ
มันทำให้อุ้มก็ไม่ได้แทงก็ไม่ได้มันก็เลยเหมือนแบบว่า
ครับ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 
สภาซื้อเพนครับ
ยังพูดอยู่เรื่อยๆแล้วก็จะมีแบบว่าฝั่งนู้นฝั่งนี้
ขายเพนคนหนึ่ง
เจ๊อันขายเพลงหน่อยจัง
มันลุมหมดเลยอ่ะพี่
เออ
ไม่ได้มีแค่ฝั่งเซอร์ที่ด่านะมีอีกแต่ว่า
ซื้อเพนครับ มันแพ็คละเท่าไหร่ครับ
ก็พยายามจับแยกพี่
เอาขวดละพันนะขวดละ
แล้วทีนี้ไปมาเหมือนแบบ อ่าอีกฝั่งหนึ่งทาง Diamond Head เขาก็สลายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ท่อเอาท่อ เอาเกียนก็ได้ครับผม
แต่ตรงเนี้ยทางเซอร์เขาก็แบบไม่เข้าใจว่าเออทำไมยิงแต่ผมจับแต่ผมทำไมไม่ทำฝั่งนู้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วตรงเนี้ย
กี่ขวดก็ได้
อ่า
มันอยู่ตรงข้างนอกเขตสภาแล้วทำไมสภาถึงมาทำอย่างนี้ อะไรประมาณนี้พี่แต่ตรงเนี้ยทางสภาก็พยายามอธิบายว่าแบบเอ้ยมันเหตุการณ์ต่อเนื่องจากข้างในนะมันไม่ใช่แบบว่าอยู่ๆ
พี่จอบครับซื้อเพนหน่อยได้ไหมครับ
อืม
ข้างนอกแล้วทางสภาจะ
เอา 100 ขวด
ก็คือเจตนาเราจะจับแยกกันแหละไม่อยากปรับใครหรอก
นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ใช่ใช่ถูกต้องแต่ทีเนี้ยด้วย
และไอ้โค้กอะโดนอะไรโค้กอะงอมป่ะเนี่ย
ไม่งอมครับพี่
แต่เสียงงอมมากอะนะ
ง่วงมันไม่ได้ความหรอก
<laughs>
อะไรโค้กไหวเปล่าโค้กอะ
พี่โคกโดนอะไรไหมพี่โคกพูด
ไม่ผมไม่
โดนต่อยไหมเหรอ
ใช่ใช่
โอ้
โดน
ผมก็
ยต่อย
ต่อย
คือครบ
เล็กน้อยเอี้ย
พี่ พี่ท็อปโดนแทงโดนใครแทงอ่ะ
ครบแอปปิ้งครบอะไรอยู่
โดนนั่นแหละโดนสภาเลยแหละมีสภาแหละคุณจ้วงล่วงเลย
อ๋ออ๋อโอเค
<laughs> แทงกันเองเหรอ่ะ
<laughs>
เอาไม่เป็นไรเป็นห่วงสภาพจิตใจเรามากกว่า
ไม่เป็นไรพี่เรื่องนี้
ถ้าไม่ไหวจะได้ติดต่อจิตแพทย์ไว้ให้เดี๋ยวมันเป็นปัญหาสังคมไปปีนส่งปีนเสาอะไรไม่เอานะไปหา
ไหวไหว
ติดต่อให้ผมด่วน
ทางออกทางด้านยาเสพติด
ติดต่อ
ติดต่อให้ผมด้วย
ติดต่อให้ผมด่วน
พี่ผมเป็นห่วงพี่อ้วนผมนี่ตอนเนี้ย
นะไม่ ได้เคส ของเมื่อวานนะพี่เคสของที่อื่นนะพี่
แล้วขอบใจมากที่มา
ติดต่อให้ผมด่วน
ติดต่อให้ผม
ช่วยแล้ว
<laughs>
ด้วย
ก็
ไป
แต่ตัวผมอะแต่ผมถามว่าผมโดนไหมนั่นน่ะผมไม่ได้ผมที่ผมโดนอะมันก็ดังกว่านี้ผมก็เลยว่ามันก็ไม่อะไร
ขอบ ก็นั่นแหละ มัน ไม่พูดเลยว่ามันพูดยากระดับหนึ่งคือการเป็นสภาของเราที่เนี่ย มันก็ไม่เชิงว่าเรามันไม่น่าเคารพหรอก แต่พี่มองว่า เรามันไม่ได้มี back เราทำกันเองเรา back กันเอง ถึงเวลาที่มันต้อง
ใช่
take action จริงๆหรือว่า ความ เป็นสภาเนี่ยเราไม่ได้ มี back ขนาดนั้น
ครับติดต่อเลยครับ ซื้อเพจเหรอ
ไม่ใช่ครับสภาเออพี่ ตอนนี้ยังโยนไอ้นี่ได้อยู่ไหมครับ โยนเหรียญ ยื่นเหรียญครับ
มันไม่มันดีมันยังดีที่อย่าง2.0อะไรเงี้ยเขามันไอโดหรืออะไรมันยังพอแบบ
อ่ะได้ครับได้
ช่วยกันชนได้หรือว่าลงมาเฮ้ยมึงอย่างนี้อย่างนี้ไม่ได้นะอะไรเงี้ย
ไอ้ท็อปมานี่
กับการที่นี่ทำไมเขาถึงจะทำไม่ได้
สายสี่มานี่
วันนี้เขาวิ่งเข้ามาสี่แก๊งมาถล่มเราตรงเนี้ยมายืนด่าเราคุยคุยคุยเฮียสายควายยังทำได้เลย ถูกไหมพี่พูดถูกไหม ที่มันก็เลยจะแค่จะบอกว่าแบบ มันไม่ใช่ว่าพวกกูแบบ back ให้ไม่ได้หรือ take action ให้ไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่า บางสิ่งบางอย่างมันก็ต้อง เกิดจาก การเรียนรู้ที่อยู่ร่วมกันจากทางเขาด้วยต้องบอกอย่างนั้น แต่ไม่ได้บอกว่าเราเข้าใจเขาอะทุกคนอะไม่เข้าใจหมดแหละไม่งั้นแม่งก็คงอยู่กันไม่ได้หรอกเซตนี้มันเป็นเซตสุดท้ายแล้วล่ะที่มันอยู่ได้อะกูเลยเชื่อว่ามันไม่ได้มีหรอกแค่โดนต่อยแล้วน้อยใจอะไรเงี้ย มันไม่ได้ก้าวร้าวขนาดนั้นแต่ว่าแค่จะถามเรื่องของมีใครที่ไม่รู้สึกว่าแบบความรู้สึกมันเฟลจริงๆไหมกับการที่แบบ ทุเรศอะเราเป็นสภาชุดที่แม่งตลกอะ ว่าไหมเหมือนเราเป็นตัวตลกนะอันเนี้ย
ถูก
อืมจริงๆมันก
แค่นั้นเอง
สิ่งที่โดน็นะตอนเนี้ยนะเขาไม่ได้ฟังหรือ
ถ้าพูดตามตรงอะพี่มันแค่ก็ผมไม่ได้
เราเลยอ่ะ
fail นะที่โดนอะผมก็รับได้แต่แค่ว่าผม fail กับตัวเองว่าผมทำอะไรไม่ได้แค่นั้นเองถ้าพูดตามตรง
เออประมาณแบบเออทำไมเราถึงหยุด
ใช่
สภา
เขาไม่ได้เท่านั้น
เออแค่นั้นเอง
ที่นี่มันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ
เอง
ก็เพราะว่าไอ้เขาด่าหรือว่าอะไรต่างๆหรือทำอะไรเงี้ยไม่ได้แต่ผมแค่ fail ตรงว่าผมควบคุมตรงนั้นมันไม่ได้มันทำเออแค่นั้นแหละ
โอ้ แค่
แล้วตรง
แค่นั้นแหละ
นี้โอเค
นี้มันอาจจะ
แค่นั้นแหละ
แล้วแค่นี้โอเคแล้ว
ทำ
แต่
แค่
ไม่คือ
ในส่วนนั้นนะผมพยายามเต็มที่นะพี่แต่ด้วยภาพที่มันออกมามันก็มองว่า
นั้นแหละพี่
อืม
เออมันเละไปหมดอ่ะแก๊งกระด่ากันไม่เลิกก็คุมอะไรระงับไม่ได้
ใช่แล้วมันทำให้รู้สึกว่าเอ้ยมันแบบว่าสมมติแก๊งอื่นครอบครัวอื่นหรือว่าคนในเมืองมันอาจจะมองสภาว่าแบบเอ้ยทำไมสภาแค่นี้สภาควบคุมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆอ่ะ
อ่า
เราก็พยายามที่จะทำให้เขาเห็นว่าเอ้ยเราพยายามควบคุมนะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยพี่
ไม่เป็นไร อันนี้แหละแต่แค่นี้ก็ดีแล้วแค่นี้ก็ถือว่าทำโอเคมากๆแล้ว แล้วก็ขอบใจมากแยกย้ายกันทำหน้าที่ไม่เป็นไร
โอเคไป
นะขอ thank you ก็อย่าไปคิดมากแล้วก็ที่ทำดี
โคกจูลี่
โคกไปดูเรื่องโคกครับผม
ที่สุดแล้วทำดีที่สุดแล้วทำดีที่สุดแล้วไปแยกย้าย
โอเค ตอนนี้จะกลับเซิร์ฟได้เลยใช่ไหมพี่หรือว่า
กลับได้เลยกลับได้เลย